อื่นนะต้องกล่าวสวัสดีนะครับท่านผู้แทนปลัด องค์กรท้องถิ่นในกจังหวัดนะครับท่านผู้ช่วยเลขานุการกจังหวัดแล้วก็ท่านเลขานุการกจังหวัดนะครับสำหรับในวันนี้นะที่เรามีการ conference กันเนี่ยนะครับก็เป็นไปตามนโยบายนะครับของท่านผู้บริหารคือท่านอธิบดีกรมส่งเสริมถิ่นท่านประยูร รัตนเสนีนะครับที่ต้องการให้มีการให้ความรู้นะครับกับผู้ปฏิบัติงานในระดับจังหวัดนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยสำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นนะครับได้มีการดำเนินการในการให้ความรู้ตรงนี้มาแล้วเนี่ย2 ครั้ง คือครั้งแรกเนี่ยในเดือนมกราคมนะครับ64นะได้ให้ความรู้นะครับในเรื่องการบริหารงานบุคคลนะครับจำนวน1วันนะครับทาง video conference นะครับกับท่านผอ.กลุ่มงานบริหารงานบุคคลนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของจังหวัดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับ64นะครับก็มีการให้ความรู้เกี่ยวเรื่องของการดำเนินการทางวินัยการดำเนินการตามที่ปปช.ชี้มูลต่างๆอีก1วันนะครับกับท่านผอ.กลุ่มงานกฎหมายนะครับของจังหวัดนะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่3นะครับที่จะมีการให้ความรู้เกี่ยวเรื่องการบริหารคนในทุกเรื่องนะครับเพราะครั้งนี้เนี่ยนะครับ จะได้พบปะนะครับแล้วก็พูดคุยนะกับท่านผู้แทนปลัดองค์กรท้องถิ่นในกจังหวัดนะครับแล้วก็ท่านผู้ช่วยเลขาท่านเลขากจังหวัดซึ่งถือว่าเป็นองค์ประกอบนะครับที่สำคัญนะในการทำหน้าที่ในส่วนของกจังหวัดนะครับเพราะว่าในส่วนของผู้แทน ปลัดองค์กรท้องถิ่นเนี่ยนะครับจะเป็นปากเป็นเสียงนะครับที่จะดำเนินการในเรื่องต่างๆในเรื่องการบริหารคนเนี่ยนะครับให้กับข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นในเขตจังหวัดนะครับซึ่งเนี่ยในเรื่องการบริหารบุคคลเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปหลายเรื่องหลายกรณีนะครับรวมถึงในส่วนของผู้ช่วยเลขานะครับหรือเลขากจังหวัดตรงนี้ก็มีบทบาทสำคัญนะครับที่จะต้องมีองค์ความรู้นะในการให้คำแนะนำในการให้ข้อเสนอในการให้ความเห็นกับคณะกรรมการในกจังหวัด เพื่อให้การดำเนินการบริหารงานบุคคลเนี่ยในระดับจังหวัดนะครับนะเป็นไปด้วยความถูกต้องนะครับเสมอภาคนะครับแล้วก็เท่าเทียมกันนะครับในสิทธิโอกาสนะครับความก้าวหน้าต่างๆของข้าราชการท้องถิ่น นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะ ทางสำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลท้องถิ่นนอกจากมีการ conference ในวันนี้แล้วเนี่ยนะครับในปลายเดือนมีนาคือระหว่างวันที่22ถึง24เนี่ยนะครับก็มีการเชิญในส่วนของผอ.กลุ่มงานบุคคลนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่จังหวัดละ3คนนะครับเพื่อมาชี้แจงนะครับเกี่ยวเรื่องการบริหารงานบุคคลต่างๆนะครับนะที่กรุงเทพนะครับนะโรงแรม SD Vinyl นะครับระหว่างที่22ถึง24มีนา นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะเป็นการเลื่อนมาจากเดือนมกรานะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับในเวลานี้เนี่ยนะรัฐบาลเนี่ยสามารถให้มีการประชุมนะครับและสามารถที่จะดำเนินการจัดประชุมต่างๆได้โดยมีมาตรการในการป้องกันนะครับเกี่ยวกับการแพร่ระบาดโรค โควิด -19 นะครับก็เลยมีการ จัดนะครับกำหนดการจัดการสัมมนาตรงนี้ขึ้นนะครับในส่วนของผู้แทนปลัดนะครับองค์กรท้องถิ่นในกจังหวัดเนี่ยเดิมเนี่ยนะครับกรมเนี่ยเคยของงบประมาณไปเพื่อให้มีการสัมมนาในส่วนของผู้แทนปลัดองค์กรท้องถิ่นในกจังหวัดแต่ปรากฏว่าเราขอไป2ปีเนี่ยนะครับทางสำนักงบประมาณตัดออกหมดเลยทั้ง2ปี นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจึงเป็นข้อจำกัดนะครับที่จะเชิญในส่วนของผู้แทนปลัดองค์กรท้องถิ่นในกจังหวัดเนี่ยนะครับมาร่วมสัมมนาร่วมแลกเปลี่ยนนะครับเกี่ยวกับความคิดความเห็นต่างๆในเรื่องการบริหารงานบุคคล เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงได้ใช้ช่องทางนะครับในเรื่องของการ video conference นะครับเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจแล้วก็ซักถามปัญหาหรือตอบปัญหานะครับในการบริหารงานบุคคลต่างๆนะครับเพื่อให้จังหวัดทั้ง76จังหวัดเนี่ยนะครับได้ปฏิบัติแล้วก็รู้เหมือนกันทำเหมือนกันนะครับนะเป็นไปอย่างถูกต้องนะครับสำหรับในวันนี้นะในส่วนของ ท่านอธิบดีกรมท้องถิ่นเนี่ยท่านประยูร รัตนเสนีทีแรกท่านจะมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับการให้ความรู้ในวันนี้แต่พอดีท่านติดภารกิจนะครับที่ต้องไปชี้แจงนะครับที่กระทรวงมหาดไทยนะครับท่านก็เลยมอบหมายนะครับให้ทางผมเนี่ยผู้อำนวยการ พันใจชินรัตมณีผู้อำนวยการสำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลท้องถิ่นนะครับมาชี้แจงแทนนะครับสำหรับเนื้อหานะที่เราจะคุยกันในวันนี้จะมีหลายเรื่องครอบคลุมทุกเรื่องเรื่องการบริหารงานบุคคลนะครับแต่จะดึงเรื่องสำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นอยู่เวลานี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นปัญหานะครับหรือความเข้าใจยังไม่ตรงกันนะครับเช่นนะในเรื่องโครงสร้างขององค์กรท้องถิ่นทั้งอบจเทศบาลอบตที่มีประกาศนะครับมาตรฐานทั่วไปรวมถึงกจังหวัดได้ประกาศหลักเกณฑ์ตรงนี้แล้ว นะครับแล้วองค์กรท้องถิ่นเนี่ยต้องดำเนินการปรับโครงสร้างหรือกำหนดโครงสร้างนะครับแล้วก็ประกาศโครงสร้างตัวใหม่ให้เป็นไปตามประกาศกกลางนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะในการปรับปรุงในการประกาศโครงสร้างตัวใหม่เนี่ยก็จะมีประเด็นปัญหาปลีกย่อยในหลายๆปัญหาเพราะฉะนั้นตรงนี้จะถือโอกาสนะครับนะให้พวกเราเนี่ยนะครับมาทำเข้าใจร่วมกันใครมีปัญหาอะไรตรงไหนนะครับก็แลกเปลี่ยนก็สอบถามนะครับเพื่อให้การปฏิบัติของจังหวัดทั้ง76จังหวัดเหมือนกันในเรื่องนี้นะครับนั่นคือเรื่องหนึ่งนะที่เราจะมีการพูดคุยกัน เรื่องอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่คงจะพูดคุยกันด้วยนะครับเพราะว่ามีเสียงบ่นนะจากพวกเราที่เป็นพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งประเภทวิชาการตำแหน่งประเภททั่วไปนะครับที่เขาจะมีการปรับปรุงตำแหน่งสูงขึ้นเป็นระดับชำนาญการพิเศษเป็นระดับอาวุโส นะครับว่าวันนี้เนี่ยหลักเกณฑ์ต่างๆออกมาปีเศษๆละนะครับยังไม่สามารถดำเนินการอะไรได้เนื่องจากติดเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะ เพื่อให้การปฏิบัติในเรื่องของการปรับปรุงตำแหน่งนะครับของตำแหน่งประเภทวิชาการก็ดีทั่วไปก็ดี นะครับหรือในการบริหารก็ดีเนี่ยนะครับเป็นไปอย่างถูกต้องนะครับและเป็นไปทิศทางเดียวกันนะครับก็จะมีการพูดคุยในเรื่องนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นท่านผู้แทนปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นท่านเป็นกรรมการในกจังหวัดหรือท่านผู้ช่วยเลขาท่านเลขาถ้าท่านมีประเด็นอะไรสงสัยนะครับขอให้สอบถามนะเราได้พูดคุยกันในช่องทางนี้นะครับและรับรู้ร่วมกันทั้ง76จังหวัดนะครับ รวมถึงนะในวันนี้เนี่ยก็จะมีพูดถึงเรื่องของสิทธิประโยชน์ของข้าราชการท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่เป็นกระแสข่าวอยู่นะเช่นเรื่องของสิทธิประโยชน์ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับการเลื่อนขั้นกรณีพิเศษนะครับนะซึ่งมีมติกกลางเห็นชอบแล้วก็จะมีการแจ้งเวียนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการชี้แจงนะหลักเกณฑ์การเลื่อนขั้นกรณีพิเศษโควิดนะครับใครได้บ้างและการได้อะไรยังไงนะครับนะเพื่อว่าหลังจากที่มีการแจ้งเวียนแล้วเนี่ยจะได้ดำเนินการได้อย่างถูกต้อง นะครับแล้วก็เรื่องสิทธิประโยชน์โบนัสต่างๆด้วยนะฮะก็จะมีการพูดคุยกันด้วยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของพนักงานจ้าง ซึ่งในเรื่องของพนักงานจ้างถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยนะครับหลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยน่าจะนิ่งแล้วนะครับแล้วเราก็ใช้หลักเกณฑ์ตรงนี้มานานกันพอสมควร นะครับปัญหาไม่น่ามีแต่นะครับเนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนแปลงผู้รับผิดชอบนะครับทั้งในส่วนของผู้แทนปลัดในก จังหวัดนะครับทั้งในส่วนของผู้ช่วยเลขา เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเพื่อให้การปฏิบัติงานเนี่ยในส่วนของพนักงานจ้าง ซึ่งถือว่าเป็นคนกลุ่มใหญ่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับมีการปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะครับก็จะมีเนื้อหาตรงนี้เนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้รับรู้แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรยังไงนะครับเราจะได้มีการพูดคุยกันนะครับในประเด็นนี้ นะ สุดท้ายเนี่ยในเรื่องของ การให้ความรู้ในวันนี้ นอกจากเรื่องการให้มงคลต่างๆแล้วนะครับก็จะมีในเรื่องของ วินัย นะครับเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินการทางวินัยเรื่องของวินัยเพราะในกจังหวัดต้องมีการพิจารณาเรื่องนี้ด้วย เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นกรรมการในกจังหวัดก็ดีเป็นผู้ช่วยเลขาก็ดีเป็นเลขาก็ดีก็ต้องรู้รายละเอียดเรื่องนี้ ซึ่งรายละเอียดเรื่องนี้จะมีเยอะนะครับเพียงแต่ประเด็นที่จะหยิบยกขึ้นมาคุยกันเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่มันมีปัญหามีการหารือ นะครับเช่นนะในเรื่องปปช.ที่มีการชี้มูล นะครับจะเป็นชี้มูล ความผิดใน3ฐานหรือชี้มูลฐานใดฐานหนึ่งองค์กรท้องถิ่นสามารถที่จะดำเนินการออกคำสั่งลงโทษได้ทันทีหรือต้องมีกระบวนการอะไรยังไงก่อนนะครับเราต้องมาพูดคุยกัน เพราะเรื่องนี้เนี่ยมันหมายถึงการให้คุณให้โทษนะครับกับตัวพนักงานส่วนท้องถิ่นดังนั้นการปฏิบัติเนี่ยจึงมีความสำคัญนะครับหรือในเรื่องที่มีการคาบเกี่ยวกันนะครับระหว่างกฎหมายเก่ากับกฎหมายใหม่ในการดำเนินการทางวินัยนะครับว่าอะไรที่ผ่านไปแล้วเนี่ยจะดำเนินการได้หรือไม่ได้นะครับก็จะมีการหยิบยกขึ้นมาคุยกันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากนะครับในส่วนของท่านผู้แทนปลัดองค์กรท้องถิ่นในกจังหวัด นะครับท่านผู้ช่วยเลขาท่านเลขาขอให้ใช้วันนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดวันนี้เนี่ยก็เต็มเต็มวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางทีมงานในส่วนของสำนักพัฒนาระบบหน่วยงานบุคคลเนี่ยก็จะแบ่งวิทยากรออกเป็นกลุ่มๆโดยในช่วงเช้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นวิทยากรในส่วนของกลุ่มงานมาตรฐานทั่วมาตรฐานโครงสร้างนะครับนะโดยการนำของท่านผอ.ปิยะทางกลางนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะครับในกลุ่มงานอีก3ท่านนะครับพอช่วงบ่ายเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มงานนะครับส่งเสริมนะการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นนะครับโดยการนำของท่านผอ.ของพันธ์นะครับแล้วก็มีทีมงานอีก2คน นะครับเสร็จแล้วก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มงานมาตรฐานวินัยโดยการนำของท่านผอ.มนูนะครับนะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะครับที่จะมีชี้แจงนะครับอีก3ท่าน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะก็ต้องฝากนะครับถ้าท่านมีปัญหาอะไรยังไงขอให้สอบถามนะครับไม่ต้องเกรงใจเหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องพูดคุยกันนะครับเพื่อให้การงานบุคคลนะครับในหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับในส่วนของสำนักพัฒนาระบบหน่วยงานบุคคลก็ดีในส่วนของกจังหวัดก็ดีนะครับเป็นไปอย่างถูกต้องแล้วก็เกิดประสิทธิภาพสูงสุด นะครับ สำหรับประเด็นปัญหาต่างๆ นะครับถ้ายังมีจังหวะช่วงเวลานะครับที่เหลือในช่วงเย็นเนี่ยนะครับนะก็เราก็จะมาพูดคุยกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ในช่วงเช้าเนี่ยเราก็จะเริ่มกันจนถึงเที่ยงไม่มีการเบรกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะพักทานอาหารกลางวันนะก็ต่างคนต่างทานนะครับแล้วก็มาเจอกันนะในช่วงบ่ายโมงตรงนะครับก็คาดว่าวันนี้เราจะเลิกเนี่ยไม่น่าจะเกิน 16:30 นะครับ 4:30 นะครับช่วงเย็นนะครับนะทั้งนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้ รบกวนเวลาพวกเราไปมากกว่านี้นะครับในส่วนของผมเนี่ยนะก็คงจะมอบทางท่านผอ.ปิยะเนี่ยนะครับได้ดำเนินการต่อนะครับเพราะในส่วนตัวก็ต้องไปทางกระทรวงมหาดไทยไปชี้แจงเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการบริหารคนนะครับที่กระทรวงแล้วก็จะกลับมาพบปะกับพวกเรานะครับและในช่วงบ่ายเนี่ยในส่วนของกรมเองก็จะมีการประชุมคณะกรรมการการสอบแข่งขันนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีการรับสมัครสอบแข่งขันและเป็นวันแรกนะครับซึ่งก็คาดว่าครั้งนี้จะมีคนสมัครไม่น่าต่ำกว่า 600,000 คน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องมีการเตรียมการครั้งสุดท้ายนะครับนะเพราะฉะนั้นผมอาจจะกลับมาพบกับทุกท่านอีกทีหนึ่งนะครับในช่วงเย็นๆนะบ่าย 3:30 บ่าย 4ประมาณนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ โอกาสนี้จะเชิญทางท่านผอ.ปิยะคันกังนะครับมาพบปะแล้วก็ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของงานนะครับที่รับผิดชอบในของกลุ่มงานมาตรฐานนะครับโครงสร้างนะครับเชิญท่านผอ.ปิยะครับผม
ครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ว่าการสำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็ สวัสดีนะครับสำหรับท่านตัวแทนแล้วกันนะครับท่านปลัดที่อยู่ในกจังหวัดนะครับทั้งของกจ จและกทจแล้วก็กบตจังหวัดทุกจังหวัดนะครับแล้วก็ ทีมงานนะครับฝ่ายเลขานุการนะครับทั้งท่านเลขานุการนะครับกจังหวัดแล้วก็ท่านผู้ช่วยแล้วกันนะครับแล้วก็น่าจะมีนะครับทีมงานของอปทนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ในระดับจังหวัดเราด้วยนะครับที่มาร่วมรับฟังนะครับเกี่ยวกับหลักการบริหารงานบุคคลนะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในวันนี้โดยในช่วงเช้านะครับก็อย่างที่ท่านผู้อำนวยการสำนักนะครับพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นนะครับได้ชี้แจงไปแล้วนะครับในเบื้องต้นนะครับซึ่งหัวข้อหลักๆเนี่ยนะครับในช่วงเช้าเนี่ยนะครับก็จะพยายามนะครับสรุปแล้วก็ชี้แจงนะครับประเด็นปัญหานะครับภายหลังจากที่เรามีประกาศนะครับในเรื่องของโครงสร้างส่วนราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกไปนะครับอยู่2ฉบับนะครับโดยฉบับแรกเนี่ยนะครับในส่วนนี้นะครับฉบับแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของโครงสร้างนะครับทั้งของอบจเทศบาลและก็ของอบตนะครับที่ออกไปนะครับแล้วก็มันอาจจะมีจุดนะครับที่แตกต่างกันนะครับในเรื่องของชื่อส่วนราชการบ้างนะครับแต่หลักในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างเดียวกันนะครับในส่วนนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตนะครับอธิบายในเรื่องโครงสร้างก่อนนะครับสำหรับช่วงของภาคเช้านะครับเสร็จจากนั้นนะครับก็จะไปต่อนะครับในเรื่องของเนื่องจากโครงสร้างเนี่ยมันจะเชื่อมโยงต่อนะครับกับภารกิจอำนาจหน้าที่นะครับนะเพราะว่าเท่าที่สอบถามกันเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับภารกิจงานนะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่กำหนดไว้เดิมนะครับกับภารกิจนะครับที่กกลางนะครับและรวมถึงจนกจังหวัดนะครับได้ไปประกาศล้อตามของกกลางเนี่ยนะครับมีบางจุดนะครับที่แตกต่างกันออกไปนะครับในส่วนนี้นะครับเช่นของกกลางมีงานนี้นะครับแต่พอไปถึงกจังหวัดงานนี้ไม่มีนะครับในลักษณะนี้หลายท่านก็เลยถามว่าเอ๊ะกรณีอย่างเงี้ยนะครับนะเราจะต้องประกาศล้อเหมือนของกกลางทั้งหมดเลยหรือเปล่านะครับนะทั้งในของกจังหวัดเนี่ยยังไงก็แล้วแต่นะครับต้องประกาศล้อของกกลางนะครับแต่ในระดับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็เลยถามว่าจำเป็นหรือเปล่านะครับที่จะต้องเอาเนื้องานทั้งหมดนะครับที่กกลางออกแบบให้เนี่ยนะครับแล้วกจังหวัดเราไปประกาศล้อตามเนี่ยนะครับไปประกาศนะครับเป็นภารกิจงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับนะในส่วนนี้ก็จะมีการอธิบายแล้วก็ชี้แจงกันนะครับนะในส่วนนี้นะครับนะซึ่งในเรื่องของโครงสร้างส่วนราชการเนี่ยนะครับก็จะให้ท่านที่รับผิดชอบโดยตรงนะครับก็คือทางท่านหัวหน้าจิรพัฒน์น้อยเพ็งนะครับเป็นคนนำเสนอก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับและผมก็ จะไปเก็บใช้นะครับในรายละเอียดต่างๆนะครับที่เป็นบทสรุปนะครับเก็บปัญหาต่างๆให้อีกทีหนึ่งนะครับนะในส่วนนี้นะครับเสร็จจากนะครับในเรื่องของโครงสร้างส่วนราชการนะครับก็ขออนุญาตไปต่อนะครับนะคุยกันต่อนะครับก็คงมีหลักๆอีก2เรื่องนะครับเกี่ยวกับการ สรรหาผมใช้ว่าการสรรหาแล้วกันนะครับในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเรานะครับโดยเรื่องแรกเนี่ยนะครับก็จะคงไปคุยกันตรงนี้แหละนะครับมีการสื่อสารและการเข้าใจคลาดเคลื่อนกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนั่นก็คือการสรรหานะครับเรื่องของการสอบคัดเลือกนะครับกรณีที่มีเหตุพิเศษโดยไม่จำเป็นต้องสอบแข่งขันนะครับพอมีประกาศฉบับนี้ออกไปนะครับหลายคนเข้าใจผิดนะครับโดยเฉพาะต้องขอเน้นย้ำเลยนะก็คือกลุ่มที่ได้รับทุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดิมนะครับที่ได้ทุนไปเรียนนะครับของมหาลัยต่างๆนะครับนะช่วงแรกๆถ้าคงได้ข่าวคงมหาลัยสวนดุสิตนะครับโดยเฉพาะกลุ่มผดดนะครับที่ไปได้รับทุนตรงนี้นะครับไปเรียนกันนะครับพอเห็นโครงสร้างประกาศพอเห็นประกาศฉบับนี้ออกไปนะครับก็เข้าใจว่าเอ๊ะนี่กลับมาหาเราอีกรอบแล้วนะครับตรงนี้จะได้มีการนำความเข้าใจและชี้แจงกันนะครับรวมถึงท่านอื่นๆนะครับที่ได้รับทุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปนะครับไม่ว่าจะไปเรียนหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์นะครับหรือหลักสูตรอะไรต่างๆก็แล้วแต่ละนะครับของมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับเช่นของมข.ของอะไรต่างๆในขณะนั้นเนี่ยนะครับพอเห็นประกาศฉบับนี้ก็ไปแล้วก็เข้าใจว่าทุนตรงนี้คือทุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นเดียวกันนะครับก็เข้าใจว่าสามารถสอบคัดเลือกได้โดยกรณีพิเศษโดยไม่จำเป็นต้องสอบแข่งขันนะครับตรงนี้ต้องขออนุญาตทำความเข้าใจนะครับกับทางท่านที่อยู่ในกจังหวัดนะครับแล้วก็ทางทีมงานฝ่ายเลขานุการด้วยนะครับว่ากติกาตรงนี้นะครับประกาศฉบับนี้ออกไปจริงๆเนี่ยมันคืออะไร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับประกาศฉบับนี้ถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมถ้าโดยหลักการจริงๆเนี่ยครับ9กรณีที่เราออกไปเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเดิมเนี่ยนะครับมันเป็นการเพิ่มอีกเพียงกรณีเดียว ก็คือการคัดเลือกกรณีของครูนั่นแหละนะครับนะที่มีลักษณะผลงานเป็นที่ประจักษ์ในระดับประเทศ ส่วนในกรณีอื่นๆเนี่ยนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังคงไว้เช่นเดิมนะครับคงไว้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าที่เพิ่มรายละเอียดเข้าไปเนี่ยนะครับเนื่องจากประกาศฉบับเดิมนะครับที่ออกไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นลงไปสู่ในระดับจังหวัดเราไปบังคับใช้และมีปัญหาเกิดขึ้นนั่นก็คือตอนนั้นเนี่ยนะครับมันไม่มีแนวทางนะครับปฏิบัติว่าจะต้องทำอย่างไรว่าจะต้องประกาศ1 2 3 4 5 6อะไรบ้าง นะครับบอกว่าให้แต่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการแต่ไม่ได้บอกวิธีการดำเนินการขององค์กรปกครองท้องถิ่นว่าใครจะต้องลงนามอะไรยังไงนะครับซึ่งในประกาศฉบับนี้ก็จะบอกในรายละเอียดแล้วนะครับทั้ง9กรณีของเราแต่ใน9กรณีนี้นะครับในขั้นตอนที่จะต้องทำตามประกาศจริงๆมันก็มีแค่ 1 2 3นะครับ6 7 8 และก็9หลักๆนะครับนะส่วนกรณี4 5 6เนี่ยนะครับนะในส่วนนี้นะครับมันก็จะมีรายละเอียดของมันนะครับอยู่นิดนึงนะครับทั้ง9กรณีตรงนี้นะครับนะนี่คือหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งที่จะต้องอธิบายและทำความเข้าใจกันนะครับนะเพราะตอนนี้มีหลายท่านถามและผดด.ถามมาเยอะแล้วจะเริ่มเลยได้ไหมนะครับนะตรงจุดนี้กับอีกอันนึงนะครับที่โยงหาประกาศฉบับนี้ก็คือกกลางมีมติและก็แจ้งเวียนไปเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือในเรื่องของซึ่งสามารถทำได้เลยไอ้ตรงนี้นะครับเป็นอำนาจขององค์กรของท้องถิ่นนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการสอบคัดเลือกกรณีพิเศษโดยไม่จำเป็นต้องสอบแข่งขันตรงนี้แหละนะครับแต่เป็นกรณีของคุณวุฒิการศึกษานะครับที่กกลางกำหนดนะครับให้สามารถสอบคัดเลือกกรณีที่มีเหตุพิเศษนะครับโดยไม่จำเป็นต้องสอบแข่งขันเช่นตำแหน่งพวกไหนนะครับถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือเป็นตำแหน่งสาขาวิชาชีพที่ขาดแคลนโดยส่วนใหญ่นะครับพวกนายแพทย์นะครับพวกสถาปนิกนะครับพวกพยาบาลวิชาชีพพวกเจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขอะไรลักษณะอย่างนี้นะครับซึ่งไม่ใช่นะครับในสาขาทั่วไปนะครับในส่วนนี้ซึ่งเรากำหนดวุฒิการศึกษาไปให้ทั้งหมดแล้วนะครับ35คุณวุฒิการศึกษานะครับในส่วนนี้นะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็จะได้มีการชี้แจงกันรวมถึงนะครับก็จะมีการหยิบยกนะครับเรื่องนะครับที่กำลังนำเสนออยู่นะครับแต่ตรงนี้ต้องขออนุญาตนำเรียนก่อนนะครับอาจจะยังไม่ลงในรายละเอียดให้ทั้งหมดนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการสอบคัดเลือกและการคัดเลือกนะครับนะเพื่อให้ดำรงตำแหน่งสายงานผู้บริหารของอบจ.เทศบาลและก็อบต.นะครับที่กำลังมีการแก้ไขประกาศอยู่ณขณะนี้แต่ยังอยู่ระหว่างการเสนอทางรัฐมนตรีลงนามนะครับซึ่งตอนนี้ก็เรื่องอยู่ที่ทางกระทรวงมหาดไทยแล้วล่ะนะครับรอทางรัฐมนตรีลงนามนะครับถ้ารัฐมนตรีลงนามก็จะแจ้งนะครับประกาศฉบับนี้ออกไปนะครับให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรานะครับที่ต่อไปเนี่ยนะครับในกระบวนการสรรหาที่เราได้ข่าวบอกว่าจะมีการมอบอำนาจนะครับให้กับระดับกจังหวัดแสดงว่าท่านที่มาในวันนี้แหละนะครับท่านจะต้องพิจารณานะครับว่าจังหวัดเราเนี่ยพร้อมที่จะดำเนินการหรือไม่นะครับและในการมอบตรงจุดนี้นะครับระหว่างอบจ.เทศบาลและอบต.ก็มีข้อที่แตกต่างกันออกไปอีกนะครับพอมอบไปแล้วเราพร้อมที่จะทำหรือไม่ถ้าพร้อมที่จะดำเนินการเราก็ไปว่ากันพิจารณากันในระดับของกจังหวัดนะครับแต่ถ้าไม่พร้อมนะครับตรงนี้ในประกาศก็เขียนไว้อยู่นะครับก็ส่งกลับนะครับมาให้กกลางเหมือนเดิมเพราะตรงนี้นะครับในการที่แจ้งไปเนี่ยนะครับแก้ไขประกาศฉบับนี้เป็นการดำเนินการตามคำสั่งคสช.นะครับ8/60นี่แหละที่ให้อำนาจในเรื่องของการสรรหาเนี่ยนะครับเป็นอำนาจของกกลางนะครับแต่อาจมอบกกลางอาจมอบให้กับกจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นกกลางก็จะมอบอำนาจบางตำแหน่งนะครับให้กับกจังหวัดดำเนินการแต่ว่าในกจังหวัดดำเนินการเนี่ยไม่เหมือนกันนะทั้งกจจ.กทจ.และก็กอบต.จังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมอบไปแล้วนะครับเช่นเดียวกัน มอบให้กับหน่วยให้ไปดำเนินการหากหน่วยที่มอบนั้นเนี่ยครับไม่สามารถดำเนินการก็จำเป็นนะครับก็ต้องแจ้งเจ้าของอำนาจก็คือกกลางเพื่อที่จะดำเนินการให้ต่อไปนะครับคราวนี้นะครับพอไปดำเนินการตรงจุดนั้นแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีเงื่อนไขนะครับนะเรื่องของการดำเนินการในระดับจังหวัดว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับของกกลางจะต้องทำอย่างไรสิ่งที่ท่านจะต้องทำแน่ถ้าไปในระดับจังหวัดเราก็จะต้องมีการแต่งตั้งรูปของคณะกรรมการนะครับเป็นอนุกรรมการสรรหานะครับนะข้าราชการหรือพนักงานเทศบาลหรือพนักงานส่วนตำบลนะครับให้ดำรงตำแหน่งสายงานบริหารในระดับจังหวัดอีกทีหนึ่งนะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับที่จะเติมเต็มให้ก่อนนะครับในส่วนนี้แต่ว่าจะคุยในหลักการคร่าวๆนะครับในสาระนะครับที่สำคัญให้ก่อนนะครับในส่วนนี้นะครับนี่คืออีกประเด็นหนึ่งนะครับที่จะต้องขออนุญาตนำเรียนนะครับที่จะมีการชี้แจงและก็ทำความเข้าใจกันรวมถึงคงต้องชี้แจงกันด้วยแหละนะครับพอพูดถึงในเรื่องของการสรรหาตำแหน่งสายงานผู้บริหารนะครับก็คือในเรื่องของตำแหน่งว่างต่างๆนะครับว่าในระดับของกจังหวัดเราเนี่ยนะครับว่าได้ดำเนินการถูกต้องไหมเพราะตามวัตถุประสงค์ของหลักเกณฑ์จริงๆเนี่ยมันคืออะไรนะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับที่น่ากังวลใจในตำแหน่งบริหารเนี่ยนะครับได้กล่าวมาเนี่ยนะครับนะตามข้อมูลเนี่ยนะครับที่มีอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็กำลังให้ตรวจสอบอยู่เนี่ยมีหลายจังหวัดนะครับที่ตำแหน่งสายงานบริหารว่างแล้วเกิน60วันแต่ยังไม่ยอมดำเนินการทำอะไรเลย นะครับตรงนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับถึงแม้จะเป็นเทศบาล นะครับเทศบาลกรณีนี้ถึงแม้จะไม่มีนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ณปัจจุบันนี้ท่านปลัดเทศบาลนี่แหละปฏิบัติหน้าที่นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่หากครบ60วันเมื่อไหร่ยังไงก็ต้องรายงานตามประกาศต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้เลยเพราะท่านนายกเข้ามาก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการอะไรได้เพราะเงื่อนไขตัวนี้เมื่อครบ60วันยังไงก็ต้องรายงานกกลางเพื่อดำเนินการสรรหาต่อไปตรงนี้ต้องขออนุญาตทำความเข้าใจเพราะมีหลายจังหวัดที่ครบ60วันแล้วไม่ยอมดำเนินการเลยในตอนนี้นะครับนั่นหมายถึงถ้ามีการร้องเกิดขึ้นนะครับปัญหามันจะตกที่ใครก็จะตกที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งนั้นแหละนะครับก็จะตกที่ระดับของกจังหวัดเรานั่นแหละที่ไม่ดำเนินการตามประกาศนะครับเพราะตอนนี้มันมีข้อมูลมาเข้ามาแล้วนะครับว่าอปทหลายๆแห่งครบ60วันแล้วไม่ยอมดำเนินการอะไรเลยนะครับโดยอ้างว่าณปัจจุบันนี้ไม่มีนายกนะครับซึ่งในแนวทางปฏิบัติเราก็แจ้งไปแล้วนะครับในส่วนนี้ว่ากรณีไม่มีนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับมีการหนังสือแจ้งเวียนไปแล้วนะครับกรณีไม่มีนายกองค์กรปกครองท้องถิ่นโดยเฉพาะของเทศบาลในช่วงนี้นะครับหากประกาศนะครับกำหนดไว้อย่างไรท่านจะต้องถือตามประกาศนั้นด้วยซึ่งแจ้งไปแล้วนะครับตามว22นะครับนะตรงนี้10 กุมภาพันธ์ 2564 ดังนั้นขอความร่วมมือทั้งจังหวัดนะครับองค์กรท้องถิ่นกจังหวัดนะครับช่วยกันดูแลนะครับในเรื่องของการบริหารงานบุคคลของเราให้เป็นไปตามขั้นตอนของประกาศด้วยนะครับนะในส่วนนี้นะครับเช่นเดียวกันนะครับกับอีกตรงจุดนี้นะครับที่มีปัญหาอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือที่ห่วงกังวลใจในวันนี้ก็คือตำแหน่งของปลัดระดับต้น ตำแหน่งปลัดระดับต้นเนี่ยนะครับมีหลายๆอบทมีตำแหน่งแต่ไม่ยอมรายงานตรงนี้ก็เหมือนกันก็กำลังตรวจสอบอยู่และหลายแห่งนะครับเกิน60วันไปแล้ว นะครับนะก็ยังไม่ยอมดำเนินการนะครับนะในส่วนนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นต้องนี้ขอความร่วมมือนะครับ60วันอย่างไรก็แล้วแต่ต้องรายงานทุกตำแหน่งนะครับระดับสูงเหมือนกันระดับต้นระดับกลางนะครับนะส่วนรายละเอียดนะครับเดี๋ยวเราจะได้มีการชี้แจงกันนะครับในส่วนนี้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งในหัวข้อนี้นะครับจะมอบหมายให้กับทาง หัวหน้าฝ่ายนะครับที่รับผิดชอบโดยตรงเช่นเดียวกันนะครับในส่วนนี้ก็คือจะมอบให้กับทางหัวหน้าบุรณีแดโรจน์นะครับร่วมพูดคุยก่อนนะครับสำหรับในเรื่องของ สองเรื่องนะครับก็คือในเรื่องของการสอบคัดเลือกกรณีที่มีเหตุพิเศษนะครับโดยไม่จำเป็นต้องสอบแข่งขันนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของที่จะมีการแก้ไขนะครับในเรื่องของการประกาศนะครับส่วนตำแหน่งสายงานผู้บริหารนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมมาขออนุญาตชี้แจงอีกทีหนึ่งในช่วงท้ายแล้วกันนะครับนะในส่วนนี้นี่คือหัวข้อที่3นะครับที่จะหัวข้อที่2นะครับที่จะให้ทีมงานนะครับร่วมชี้แจงนะครับหัวข้อต่อมาครับเรื่องที่3นะครับเรื่องที่3เนี่ยนะครับที่ทางได้รับมอบหมายนะครับก็จะเป็นการชี้แจงนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการเลื่อนระดับนะครับของข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นของเราโดยเฉพาะนะครับในเรื่องของการเลื่อนระดับของตำแหน่งประเภททั่วไปที่จะเลื่อนเป็นระดับอาวุโส นะครับและก็ตำแหน่งประเภทวิชาการที่จะเลื่อนเป็นระดับชำนาญการพิเศษ นะครับซึ่งตรงนี้จุดที่น่ากังวลที่สุดคืออะไรนะครับจุดที่น่ากังวลที่สุดเนี่ยนะครับคือรูปของมีอยู่3จุดจุดแรกก็คือในเรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินการปรับปรุงตำแหน่งนะครับนี่คือจุดแรกที่น่ากังวลใจนะครับต่อมาครับตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้โอเคแหละอาจจะไม่เป็นปัญหาเยอะนะครับแต่ว่าก็ต้องดำเนินการตามประกาศโดยไม่ถูกต้องนั่นก็คือการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินวิสัยทัศน์ นะครับและสุดท้ายตรงนี้แหละเป็นปัญหามากที่สุดและตรงนี้ก็เคยย้ำแล้วนะครับกับทางด้านผอ.กลุ่มระดับจังหวัดไทยเลขาในระดับจังหวัดนะครับแต่ก็ยังมีข้อบกพร่องอยู่นิดหน่อยนะครับในส่วนนี้ก็เลยจำเป็นต้องอธิบายและก็ชี้แจงกับท่านกจังหวัดด้วยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลงานตรงนี้แหละมีปัญหามากที่สุดนะครับเพราะมีการแต่งตั้งตำแหน่งนะครับแบบผมใช้ว่าผิดฝาผิดตัวเยอะพอสมควรนะครับและก็มีหลายจังหวัดเหมือนกันนะครับที่มีการเลื่อนจนถึงเป็นระดับชำนาญการพิเศษไปแล้วด้วยนะครับนี่คือตามข้อมูลที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะซึ่งตรงนี้แหละมันจะกระทบกับผู้ที่เขามีการเลื่อนระดับไป เพราะการที่จะเลื่อนระดับได้อย่าลืมนะครับอปทประเมินก็จริงแต่คนที่พิจารณาต่อคือในชั้นของเลขาในระดับของกจังหวัดเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบนะครับว่าการแต่งตั้งคณะกรรมการตรงนี้ถูกต้องหรือไม่ถ้าไม่ถูกต้องนั่นหมายถึงก็ต้องแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้กลับไปพิจารณาหรือทบทวนเพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามประกาศหลักเกณฑ์จังหวัดรวมถึงแนวทางปฏิบัติที่กกลางแจ้งไปเรียบร้อยแล้วตามว191นะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี61นะครับนะในส่วนนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นที่3นะครับที่จะมีการชี้แจงกันนะครับซึ่งประเด็นนี้นะครับก็จะมอบให้กับทางนะครับนะทีมงานเหมือนกันนะครับก็คือทางท่านผอ.ธีรบุญชัยนะครับมงคลนะครับมีการชี้แจงกันนะครับในประเด็นนี้ในเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วผมก็จะบทสรุปให้เหมือนกันนะครับนะในส่วนนี้นะครับและก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่มาแบบกระทันหันที่ทางท่านผู้ว่าการสำนักมอบมานะครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับนั่นก็คือเรื่องของการบริหารงานบุคคลนะครับสำหรับพนักงานจ้างจะคุยหลักๆคงอยู่2ประเด็นสำหรับเรื่องของพนักงานจ้างที่เป็นปัญหาก็คือในเรื่องของการทำสัญญาจ้างและก็การต่อสัญญาจ้างจะเน้นอยู่หลักๆอยู่2เรื่องนี้นะครับที่จะร่วมพูดคุยกับพวกเรานะครับนะในส่วนนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นนะครับที่ในช่วงของภาคเช้านะครับที่จะใช้เวลาในการพูดคุยกันนะครับในส่วนนี้นะครับนะดังนั้นนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับนะในช่วงเช้าเนี่ยนะครับเรื่องแรกนะครับเรื่องของโครงสร้างส่วนราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็จะมอบหมายนะครับให้กับทางท่านหัวหน้าจิรพัฒน์น้อยเพ็งนะครับชี้แจงก่อนนะครับในส่วนนี้ขอเชิญทางท่านหัวหน้าจิรพัฒน์